Three, two, one.
เอาป้าไปยกลงมาเดี๋ยวเข็นเอาให้
มีกำลังภายใน ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่บ้านแล้วนะคะ
อะไร โอ้ย
ไอ้กลัวครับตื่นมาดูกันเลยนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือที่เก็บจักรยานค่ะ เดินมาอีกนิดนึงนะคะก็จะเจอกับ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาเรียกว่า
เอออย่างนี้แหละ
ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากได้นะคะบอกเลยค่ะว่าไป search เอาเองค่ะเพราะดิฉันนะคะก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ ตามมาฝั่งนี้เลยนะคะ อันนี้คือลองบอร์ดนะคะ ก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดค่ะนี่เลยนะคะอย่างนี้เขาคือสเก็ตบอร์ดนะคะ ส่วนอันนี้คือเซิร์ฟสเก็ตค่ะเป็นสีเขียวนะคะแพงมากเลยค่ะเป็นพันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเซิร์ฟสเก็ตค่ะแต่ว่าอันนี้นะคะจะเป็นเซิร์ฟสเก็ตอีกแบบนึงค่ะอันนี้จะอ่อนกว่านะคะส่วนอันนี้จะแข็งกว่าค่ะ ตามมาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ โซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรลเลอร์สเก็ตค่ะนี่เลยนะคะ คู่ละเป็นพันค่ะทุกคน สวยมากเลยนะคะนี่คือสีแบบสวยมากค่ะตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะคะ ก็จะมีประมาณ1 2 3 4 5มี5อันนะคะทุกคน
1 2 3 4 5
มี5อันนะแต่อันนี้สวยสุดค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
แล้วก็อันสุดท้ายที่อยากจะแนะนำเลยนะคะคือถอดรองเท้าก่อนนะคะ
นี่
แนะนำมากๆเลยก็คืออันนี้เลยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะสามารถที่จะกระโดดเลยค่ะ เดี๋ยวจะกระโดดเป็นการเสาร์อาทิตย์ให้ดูนะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะใครที่อยากได้อันนี้นะคะนี่ค่ะ ก็ไปสั่งซื้อได้ที่ Lazada หรือ Shopee ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะแบบสุดท้ายนะคะที่เด็ดมากๆเลย ค่ะ ทุกคนคือขาดไม่ได้นะขาดนะ ถ้าขาดเนี่ยนะคะ จะเจ็บคอเตยด้วยนะคะ
เอา
นั่นก็น้ำค่ะ
เอาไปสิ
อ่าน เอาไม่เคยไม่เก็บ ทุกคนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังค่ะทุกคนเพราะว่า อันนี้คือการตัดเสียงนะคะอันนี้คือเป็นเสียงจริงๆเลยนะคะอันนี้นะที่พูดอยู่ตอนนี้คือเสียงจริงๆเลยนะแต่ถ้าคือจะร้องเพลงจะต้องตัดเสียงเล็กน้อยนะคะ หนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะคะ ขอบอกอะไรสักนิด
ฟังโฆษณาก่อนค่ะแป๊บซี่
อย่าค่ะมันมีถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะกินเป๊ปซี่ก็ไปซื้อได้เลยนะคะ เอาตับต่อไปเราจะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะตอนนี้เอาเป็นเสียงแบบไม่ต้องตัดก่อนนะคะหนึ่งสองสามเจอเจอนะว่าจะกันว่า ตลกเสียงตัวเอง
ไปทะลุไปข้างหลังบ้าน
ตลกเสียงตัวเองมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมาห้องนี้ก่อนค่ะ โอเคไปมากัน เชิญนั่งฝั่งนู้นได้เลยค่ะ นั่งค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปร้องเพลงของ Blackpink นะคะ โอ้เอียงหรือเปล่าเอียงนะ เอียงหรือเปล่าเนี่ย เอียงหรือเปล่าเร็วนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่อยากฟังแล้วให้กด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ว้าว ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว หนึ่งสองสาม หนึ่งเพลงก่อนค่ะ อ้าวออกไป
เสียงเสียทุกคนไป
ออกไป ออกไป นี่จะร้องเพลงให้ฟังแต่ไม่ฟังเหรออ๋อตามมาค่ะตามมาทุกคนไปกันแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว ไปไม่เห็นเขาบอกไม่เห็น โอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกเสียงปกตินะคะ
หยุดดับ
โอเคค่ะทุกคนนี่คือเสียงปกติแล้วไม่ต้องมาเชื่อ นี่นะคะทุกคนนี่คือเสียงโอ๊ยนี่คือเสียงปกติ หยุดอันหยุดหยุด นี่คือเสียงปกตินะคะทุกคน พี่เจ นี่คือเสียงปกตินะคะ แล้วไม่ต้องมาถามอีก